สวัสดีครับท่านสาธุชนที่เคารพ นะกับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี ประธานมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามบางขุนนนท์ครับก็ได้มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายในโอกาสพิเศษนะครับซึ่ง ในเบื้องต้นนะครับจะขอกล่าวถึงที่มาที่ไปของมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนะครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม ตั้งอยู่ในวัดศรีสุดารามแห่งนี้แหละครับมาเป็นเวลาเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับโดย ในยุคก่อนนั้นพระท่านอาจารย์ทวีสุขสมโพธิและทีมงานคณาจารย์ได้มาร่วมก่อตั้งมูลนิธิในวัดศรีสุดารามแห่งนี้โดยได้ไปกราบ ท่านพระเดชพระคุณสมัยนั้นคือท่านพระราชพิพัฒน์โกศลเจ้าอาวาสนะครับ <coughs> ซึ่งท่านก็เห็นประโยชน์ของการศึกษาพระธรรมก็ขออนุญาตให้มาเผยแผ่พระอภิธรรม ภายในวัดศรีสุดารามแห่งนี้นะครับ แรกๆท่านก็อนุวัตให้ใช้อาคารริมน้ำหนึ่งห้องในการเผยแผ่พระอภิธรรมนะครับมีนักศึกษาก็สิบกว่ายี่สิบท่านครับภายหลังมีคนสนใจมาเรียนมากขึ้นมากขึ้น ห้องเรียนไม่พอนะครับ ก็ คณาจารย์ก็ได้ไปเรียนกราบเรียนท่านเจ้าวาดว่าอยากจะขอที่ด้านฝั่งนี้แหละมาสร้างอาคารเรียนเพิ่มเติมว่าเพราะว่า <coughs> เริ่มมีการเรียนบรรยายหลักสูตรชั้นจุลตรีจุลโทจุลเอกแต่ละชั้นขึ้นมา พออาคารเรียนไม่พอก็ ก็ต้องขยับขยายในส่วนนี้นะครับ ก็เลย ท่านก็มีเมตตานะให้ใช้สถานที่ว่างตรงนี้ในการ ขยับขยายพื้นที่แต่ก็ต้องหาปัจจัยในการสร้างในส่วนนี้เองก็ใช้งบประมาณเกือบสองล้านนะครับก่อสร้างประมาณปีหนึ่งก็เสร็จแล้วก็ได้ใช้มาจนปัจจุบันประมาณสิบหกปีแล้วเฉพาะอาคารฝ่ายนี้นะครับ <coughs> หลังจากนั้นก็ เมื่อนักศึกษามีจำนวนชั้นมากขึ้นนะครับ ห้องเรียนไม่พอก็ไปขอความเมตตาท่านพระเดชพระคุณท่านขอใช้อาคารปริยัติฝั่งนู้นก็มีหกชั้นเรียนก็ใช้จน สรุปครบทุกชั้นเรียนนะครับตั้งแต่ชั้นจุลตรีถึงชั้นมหาเอกก็เก้าชั้นแล้วก็มีชั้นพระสูตรพระวินัยแล้วก็ปกิณกธรรมสำหรับท่านที่เรียนจบไปแล้วได้มาฟังธรรมอีกหนึ่งชั้นรวมเป็นสิบชั้นเรียนครับหลังจากผ่านมาสิบกว่าปีนะครับเมื่อ ต้นปีนี้พระเดชพระคุณท่าน พรหมวชิรคุณาธารปัจจุบันสมณศักดิ์ของท่านนะครับพระพรหมวชิรคุณาธารเจ้าวาด ท่านก็ได้มาแจ้งกับทางมูลนิธิว่า วิหารคดข้างอุโบสถเนี่ยเวลามีงานบุญ แขกเหรื่อมาเป็นหลายร้อยไม่เพียงพอในการรองรับนะครับก็จะขอใช้ <coughs> อาคารของมูลนิธินี้แหละในการสร้างขยายวิหารคดออกมาจึงขอเนื้อที่ส่วนนี้คืนแต่ท่านก็ให้ไปใช้อาคารเรียน โรงเรียนพระบาลีซึ่งปัจจุบันไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับท่านบอกให้ใช้ส่วนนู้นแทนซึ่ง <coughs> อย่างน้อยมูลนิธิก็ได้เป็นสัดส่วนส่วนตัวทุกชั้นเรียนอยู่อาคารเดียวกันไม่ใช่สองอาคารอย่างปัจจุบันซึ่ง ทางมูลนิธิก็ รับมอบนโยบายนะครับโดยการไป ดูสถานที่อาคารใหม่ซึ่งก็สะดวกนะครับเป็นอาคารสามชั้นนะครับแม้จะ สร้างมาเกือบสิบปีตัวอาคารดีมากนะครับแข็งแรงแต่ว่า เนื่องจากทิ้งรกร้างมาสิบกว่าปี มีความทรุดโทรมภายในค่อนข้างมากนะครับทางมูลนิธิจึงต้องหาทุนในการที่มาบูรณะเพื่อให้ สะดวกในการที่จะเรียนพระอภิธรรมกันในอนาคตการข้างหน้านะครับ ดังนั้น หลังจากมีนโยบายว่าจะปรับปรุงสถานที่ก็ได้ไปแจ้งให้นักศึกษาท่านหนึ่งนะครับคือคุณสุเพชรซึ่งเป็นนักเรียนออนไลน์นะครับภรรยาท่านก็เป็นนักเรียนออนไลน์ด้วยกันและปัจจุบันก็เป็นติวเตอร์ด้วยนะท่านก็เป็นบริษัทก่อสร้าง <coughs> ก็บอกอ๋ออาจารย์ครับเดี๋ยวผมช่วยดูแลส่วนนี้ให้ จะใช้ เงินซ่อมแซมเท่าที่จำเป็นอะไรไม่จำเป็นจะจะไม่ใช้เงินนะครับก็ประเมินคร่าวๆประมาณไม่เกินสองล้านบาทอาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ ดังนั้นงบประมาณค่อนข้างมากนะครับก็เลยถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ เรียนเชิญ ท่านสาธุชนทั้งหลายนะครับได้มามีส่วนในการร่วม สนับสนุนการบูรณะอาคารเรียนเพื่อประโยชน์ ในการเผยแผ่พระอภิธรรมซึ่งต่อไปท่านก็ยกให้เป็นอาคารของมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามให้ใช้งานตลอดไปเลยนะครับ ก็คงมีการบูรณะเพียงครั้งเดียวต่อไปก็จะใช้ในอนาคตได้อีกหลายสิบปีนะครับชั่วลูกชั่วหลานไปเนาะก็ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายมาร่วมงานบุญทอดผ้าป่าในวันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับในช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยง <coughs> หลังจากทอดผ้าป่ารวบรวมปัจจัยในการ บูรณะอาคารนะครับมีข่าวดีมากนะครับกับผมได้ไป อาราธนา ท่านพระอาจารย์สมทบปรกโมมาแสดงธรรมในช่วงบ่ายโมงนะครับท่านก็มีเมตตาว่าโอ้ดีจัง เป็นมูลที่เผยแผ่พระอภิธรรมท่านก็ยินดีให้เวลามานะครับในช่วงประมาณบ่ายโมง วันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายนนะครับดังนั้นหากท่านใดนะครับชอบฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์สมทบก็ขอเชิญมาที่มูลที่ได้นะครับ เวลา สิบสามนาฬิกานะครับแล้วก็ช่วงเที่ยงก็ทอดผ้าป่ากันเพื่อสมทบทุนในการบูรณะอาคาร งบประมาณ <coughs> ไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าจะต้องได้มากหรือได้น้อยได้เกินหรือไม่เกินถ้าเพียงพอก็ดีไม่เพียงพอมูลที่ก็ยังมีทุนสำรองบางส่วนที่จะมาสมทบตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าพอก็ดีนะครับทุนสำรองก็ใช้ในเหตุจำเป็นในครั้งต่อๆไปอันนี้ก็ เรียนข่าวมาเพื่อให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบในส่วนนี้นะครับสาธุครับ